สวัสดีค่ะ ฮาย อาภาพรกรี๊ดลั่นงวดนี้เข้าวินเลขขันน้ำมนต์ให้โชคถูกสองรางวัลชุดใหญ่รวยจุกๆ ฮาย อาภาพรกรี๊ดลั่นงวดนี้เข้าวินเลขขันน้ำมนต์ให้โชคถูกสองรางวัลชุดใหญ่รวยจุกๆ เป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวที่ออกหมายเลข สองแปดศูนย์ และ หกศูนย์ห้า หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลงวด หนึ่ง ตุลาคม หกแปด โดยรางวัลที่หนึ่งออกหมายเลข แปดเจ็ดหก เก้าเจ็ดแปด รางวัลเลขท้ายสองตัวออกหมายเลข เจ็ดเจ็ด รางวัลเลขหน้าสามตัวออกหมายเลข แปดสี่สาม และ ห้าสามสอง รางวัลเลขท้ายสามตัวออกหมายเลข สองแปดศูนย์ และ หกศูนย์ห้า หลังจากออกรางวัลงวดนี้ไปมีทั้งคนสมหวังและไม่สมหวังในการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ สำหรับคนที่สมหวังในงวดนี้เป็นเจ้าแม่ให้เลขและนักร้องสุดเฮงคนเดิมอย่างฮาย อาภาพรนครสวรรค์ที่งวดนี้มากับดวงถูกหวยรวยจากเลขอีกแล้ว โดยงวดนี้ฮาย อาภาพรนครสวรรค์ถูกรางวัล โดยได้เลขจากขันน้ำมนต์เป็นรางวัลเลขท้ายสามตัวที่ออกหมายเลข สองแปดศูนย์ และ หกศูนย์ห้า โดยถูกสองหมายเลขจำนวน ยี่สิบ ใบ ฮาย อาภาพรนครสวรรค์เปิดใจสั้นๆหลังถูกรวยเข้าวินว่า เหนื่อยลุ้นแทบตายงวดนี้ซื้อไป สามหมื่น นิดๆแต่ยังไม่คุ้ม เพราะงวดที่แล้วขาดทุนมากยังขาดทุนอีก สองหมื่น ขอบคุณข่าวสดค่ะ ยินดีด้วยค่ะ